เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Alone Again นะครับ เป็นเกมเกมผีอีกแล้ว น่าจะเกมผี มาเล่นกันเลย Alone Again มีบางอย่างผิดปกติ ไม่มีใครเชื่อฉันเลย ฉันฉันกลัวมาก ฉันกลัว กลัวอะไรกัน มันยังมาแนว found footage เลย โอเค เอาล่ะ เกมมันให้เราทำอะไร ไม่สามารถรู้ได้ เราอยู่ในห้อง เหมือนจะมี ใครสักคน ยืนอยู่ตรงนั้น มีประตูหนึ่งบานเปิดอยู่ตรงนี้ ข้างในมีอะไร เกมมันมืดจังวะ แป๊บนึงปิดไฟก่อน โอเค ข้างในเป็น เสียงอะไร มันเสียงอะไรกัน เป็นเหมือนห้องนั่งเล่น ข้างบนบ้าน เราจะอยู่ชั้นสองของบ้าน โอเค เอาล่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอีกเนี่ย ฮะ โธ่ เสียงประตู ข้างล่าง กด ไม่มีอะไร ไม่มีไฟฉาย ไม่มีอะไรเลย มืดมืด อ่า ประตูตรงนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ มันเสียงอะไรอีกแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว เสียงอะไร เสียง เสียงทีวี อะไรเนี่ย โอ้โห กูจะได้ดู Analog Horror at Home หรือเปล่า มา ห้องนั่งเล่นนะครับ มีทีวีหนึ่ง หนึ่งอัน ประตูบ้าน เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ แล้วใครมันมาจ้องเราอยู่ตรง เหมือนเป็นสนามเด็กเล่นตรงนั้น อ่า เหมือนทีวีจะไม่มีอะไรโผล่มาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นโซฟา มีโต๊ะ เกมแม่งอย่างมืดเลย ตรงนี้มีอะไร เป็นอะไรเอ่ย ชั้นหนังสือ เกมมันมืดมากนะครับ อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไร เอ่อ อะไรวะ ตู้เสื้อผ้า แล้วคือยังไง เดี๋ยวนะ เชียร์ละ เชียร์ละ ประตูแม่งเปิด อะไรอะ อะไรข้างใต้บ้านน่ะ อันนี้เป็น เหมือนจะเป็นห้องใต้ดิน ใช่ ห้องใต้ดิน เป็น เหมือนจะเป็นห้องสมุดอะไร มันเป็นที่เก็บหนังสือแบบโคตรเยอะ มันเสียงอะไรอ่ะ ว้าย โอ้ย เอาเอากูตกใจหมดเลย เอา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 แล้ว เอาแล้ว เอาเอาโดนจับ เอาโดนจับซีดากหรือเปล่า เมื่อกี้คืออะไร เกิดอะไรขึ้น แม่งมาจ้องข้างหลังกู กูกำลังงงอยู่ไอ้เครื่องข้างล่างมันคืออะไร อ้าว สร้างโดย ลูกอิต้า สำหรับการเล่น ขอบคุณสำหรับการเล่นเกมนี้ คือยังไง มีโจรแอบเข้าบ้าน